ฮัลโหล นี่นี่พี่แดงเด้อ
Tariffs with
โอ้ย
They're our wood supplier, and we're making them pay tariffs.
ฮัลโหล จำสี
That's why these housing prices are going to go way up.
ไลฟ์สดนะจ๊ะ
Tariff on the lumber.
ฮัลโหล
นี่กลับมาจากวัดก็มากิน
Welcome, welcome.
The tariff on the lumber.
มาเบิ่งตำบักหุ่งป้าเถิงเด้อนี่
มาจากวัดพระพุทธมงก็ได้กิน
โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อ พี่แดงนี่อยู่กองทัพ พี่แดงอยู่กองทัพหลังเนี่ย อ๋อ พี่ทำเหมือนบ้านเลยเนาะ เวลาไปบุญ
Don't know that.
เฮ็ดต้อนรับแขกทำเหมือนบ้านเราเนี่ย ของจริง
ใช่จริงๆ
พอไปบุญคนนึงก็อยู่แผนกอยู่บ้านไง กลับมา เด็กน้อยเขาถามว่าพี่แหม่มสิฟ้าวไปไส แล้วบอกค่อยมีแขกอยู่ที่บ้าน วันนี้ต้อนรับบ้านวังน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ
ด้วย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ตัวแม่นะพี่
ตัวแม่บ่
จ้า เขามีทองสินะตัวแม่ มีใครลองแกะเบิ่งแม่บ่เชื่อ อันนี้ตัวแม่พี่จริง
คนคุกอะ คนคุกอะ
ๆ ขอดูหน้าคนคุกหน่อยสิ นี่ ยังมีอีกหม้อหนึ่งเลยพี่
Right now, there's also
สามหม้อ Take it easy เนาะ Take it easy ไหนเมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลยอะ
แล้วก็อันนี้เอาไปให้เพื่อนเขานะ
ว้าว อ่ะ โชว์ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
นี่นี่
More than double the lumber cost.
Oh my God, this is a big one.
ตัวไหนใหญ่
นี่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 ใหญ่ที่สุดเลยนี่ ดูที่นี่
เรามาแข่งกิน crawfish ดีไหม
I was listening
ว่าใครจะถอดหลังมันได้ไว
I just happened to catch that.
พี่
And I said, "Oh, that's why the lumber is so high.
เขาให้เก็บตรงนี้ออกก่อน
Because of our tariffs with Canada."
My son, he live in
They're the major lumber supplier
and then he
เคยไปแข่งที่
in North America, North and South America.
They expect another one.
Well, North America anyway.
He want to build a house
บ่ได้กินนำเขาเด้อ
เวลาได้อยู่
Yeah.
พอกลับมาเขาออกจาก
He was
เอ้า เอ้ย มาพี่
supposed about 600,000 or something like that.
มานั่งพี่ พี่น้อยหนูอยากได้จิ้มจิ้มอ่ะถ้วย
ได้ค่ะแล้ว
เอาก็ได้แล้ว
ยัง ยัง
2 months ago, and he went to
เออ เมื่อกี้เสิร์ฟหมด
เขาก็ย้ายออกมาได้อันนั้น
ดูถ้วยเขานะคะ ถ้วยยังเป็นถ้วยกาไก่นะคะ ดูสิ ดูสิ โอ้โห กาไก่เล็กๆ ขอดูถ้วยใหญ่หน่อยสิ กาไก่ นี่คือว่ากาไก่อะนะเนี่ย
Lumber is high, steel is high.
ว้าว น่ารัก
I do purchasing for steel for my company.
กับไก่
I do, yeah.
Oh my gosh.
The price has skyrocketed. It's gone like parabolic.
Well, and what's
อ่ะ พี่งองเชียร์
Shortage of
เชียร์ เชียร์ เชียร์
Yeah.
เชียร์ค่ะ เชียร์ค่ะ เชียร์ค่ะ
Cheers.
Cheers.
Salute.
Salute มาพี่ มาป้า
I'm not going to lose money by
มีไม้อยู่นี่ก็มี
Happy New Year ค่ะ
Not if you buy it at the right price and you have good credit, you know, so.
ไปแล้วเจ้านั่งเจ้าตั้งสูง
อาจารย์จะไม่ เรื่องเงินอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
เสีย
จะได้มากได้น้อยกัน
เสียนี่เอาไว้อยู่นี่ไป refill ก็ได้เลยน้องอยู่ในนี่อีกก็มี
อันนี้เดี๋ยวอีหงองจะเอามา
ไม่ที่ผมอยากคุย
พี่น้อยไปไหนล่ะ
ส่งบ้านหลังนี้
แม่ตักส้มตำให้พี่น้อยนิดนึงสิมีจะกินแกงม่วงหน่อยนึง
You already pay off the one.
How spicy that papaya salad?
Yeah.
ไอ้น้อยบ่ได้กินข้าว
Spicy.
I like spicy. I'm afraid to go at it.
But you can eat it?
No, not with too spicy.
เพื่อนเอมี่เพื่อนมาริซ่าเพื่อนตั้งแต่เด็กๆเลย
ก็ยังว่าแม่เพิ่นให้เพิ่นเห็นลูกสาวน่ะ When you coming, she crying.
Oh, yeah.
She meet her daughter passed away, right?
Melissa and I were really good friends.
มาริซ่า มาริซ่าเสียแกไปนะฟิลาเดลเฟียมันก็ไป
Oh, I heard you passed
My dad passed away.
Sorry about
Oh, thank you.
พ่อเสีย
When, honey?
In January, he passed of COVID. He had pneumonia and COVID.
อ๋อพี่ที่พี่เล่าให้ฟังหน่อยใช่ไหม I'm sorry to hear that, honey.
My whole family had it, so
เป็นโควิดเบิดทุกคนพ่อเสียคนเดียว
มารินามารินาน้องสาวอยู่ LA มารินามาเด้อล่ะเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อัน
อันนี้ยูสตันเท็กซัสเด้อ
เป็นเลี้ยงต้อนรับพี่แหม่มมาซอยงานวัด
ต้อนรับน้องสาว
นี่ตัวผู้พี่
อันนี้ตัวผู้
ของพี่ตัวเมีย นี่ไง ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียอย่าดูสิ
crawfish ก็ตัวใหญ่มากเลยนะ
เอามาโชว์หน่อยสิ
ใหญ่ใหญ่
วันหลังมาเที่ยววันหลังมาเที่ยว
ใหญ่มากใหญ่มาก
ก็ดูดอนแน่น่ะน้องสาว
บัว
คนใจบุญ
ขายกันใกล้กันเด้อ
นะมีไทยหนองคายหักแพงกัน
30 year
เราโอ้ยไปแต่อยากไปกับพี่แหม่ม
Take your payment
อร่อยมากเลย
principal and add that.
มาเถิงมาเถิงขอข้าวเหนียวนะจ้า
So let's say you've got 10 years left on your loan. You want to pay it off in 5.
ก็ไม่ได้เข้าไปห้องนอนไม่ได้ไปตรวจบริเวณบ้านอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยไปเนาะ
One more
ก็ไม่เคยขึ้นไป
ต้องทำแบบนี้ป้าต้องทำเดี๋ยวป้าต้องแบบนี้
Twice as fast.
พี่น้องเอ้ยทำหุงปลาเถิงเลย
And your interest will go down.
ชวนกันมา
แล้วก็จำแบบนี้จำแบบนี้ค่ะจำแบบนี้จำแบบนี้
ข่อยมีแล้ว
Just put something, add something.
All you have to add is the
Thank you.
Principal payment.
Principal payment.
The
เอาบ่ได้กองบ่เนาะ
But
มาเด้อมาได้เด้อ
Then it automatically
Unless
สาวเสิร์ฟเบิ่งสาว เสิร์ฟไว้เด้อ
there are some loans where there's a penalty.
สาวเสิร์ฟไม่ธรรมดานะสาวเสิร์ฟนี่เป็นเจ้าของร้านนะ น้องน้องน้องเสิร์ฟตรงนี้หน่อย น้อง
Some places sometimes they do that, but probably it's not.
คนที่เสิร์ฟนี่เป็นเจ้าของร้านเอเชียมาร์เก็ตนะคะวายค่ะ เสิร์ฟ
And then they're gonna put in the escrow.
แบบให้น้องนั่งนะคะเชิญนั่งค่ะ
The escrow's already taken
เชิญนั่งค่ะ
You have your main payment. That includes the escrow.
นี่เป็นเจ้าของบ้านวังน้ำเย็นนะคะข้างหลังมีน้ำเย็นจริงๆเห็นไหมท่านผู้ชมนะมีอะไรจะให้โชว์นะ เนี่ยผักสลัดพี่น้องย่างกับมาก็กินตรงนี้เลยนี่เห็นบ่เห็นบ่
อันนั้นแม่น
อ่าถูก
That will show.
ตาเดิมเจ้าคือฝีมือดีแท้ เจ้าคือฝีมือดี สุดยอด
น้องแหม่มไม่ได้เดินไปหน้าบ้านเหรอ
ยังเลย มาจากวัดกับมานี่เลย ป้าดโธ่ Oh my God. ป้าด พี่อ่อง สวยเนาะ <coughs> I love you. I love you. I love you.
Principal, yeah, the principal and interest now is going down.
ไม่กินละ ไปละ ติดคำยอละ
สวยไม่ส่างเลยเนี่ย
สวยไม่ส่าง
สวยไม่ส่างเลยเนี่ย
ขอโทษนะคะ คนสวยจะเดินค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ เชิญค่ะคุณสวย
คนสวยจะเดินค่ะ ขอทางหน่อยนะคะ
ได้ยินยอไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ ลุง มันอีหยังเนี่ย มันพอมาเหลือเนาะ
กาดขาว
ป้าตัดได้แล้วนะ เดี๋ยวบ้งมันจะกินบ่ได้นี่นะ
ได้ ก็ไปกิน
ป้าด อีพ่ออีแม่ นี่ลุงน้อยปลูกเหรอ Oh my God. สุดยอดเลยน่ะ เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินได้ทุกอย่างที่ปลูก
กินได้ทุกอย่างที่ปลูก
แต่ที่แน่กินอันนี้ดีกว่า นี่
แน่ๆ กินอันนี้ดีกว่า
มานิด้าเอ้ย คิดฮอดเด้อล่ะเด้อ I'm sorry honey.
เอ้ย ก็อยากกิน
ดูดิ
ปาด ไหนว่าจะกินวันพุธไง ใจร้อนเนาะวัยรุ่น ฮะ ถ้างั้น
ค่อยเด้พี่ศรีโทรหาค่อยแต่เที่ยงคืนเด้
ถ้างั้นวัน
บอกว่าจะกินเด้นะ
สุดยอด พี่วันพุธอย่าลืมหนูจะกินต้มอะไรอะ เปรี้ยวไอ้
ผักกาดจอง
ใช่แล้ว มาสองครั้งไม่ได้กินไม่ยอม
ไม่ยอม
ไป ปาดลุงน้อย ปาด เรียกพี่ดีกว่ามั้ง ไม่ มันอร่อยจริงๆ หนูชอบกินผักพี่ก็รู้
มาอีกสองรอบนู่นนี่นะ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย อ๋อ ต้องโรยนี่ด้วยเหรอพี่
จะได้หอม
อ๋อ นี่คือเคล็ดลับ
ได้หอมหอมนิดนึง
มันเค็มไหมพี่อันนี้ มันรสชาติเค็มไหมอันนี้
เค็ม
เนาะ
แต่มันจะหอม มันมีสีสัน
อ๋อ เราทำครับ นี่เขาอร่อยจริงๆ คนเนี้ยเชฟ เชฟนี่ไม่ใช่เชฟธรรมดานะ จบที่ไหนมานะ ลืมละที่เราคุย อะไรนะ นาฏศิลป์อะไรนะ ศิลป์ที่
อะไร
ที่วาดรูปอะ อะไรนะ ใช่ อะไรนะ จบที่ไหน
จบมหาลัยเทคโนโลยีที่ห้วยแก้ว ราชมงคล
ราชมงคล แล้วก็ยังมีฝีมือทำเนี่ย หนูต่อให้พี่แดงไปก่อนนะ หนูจะกินหม้อนี้ มาที่นี่ต้องเอายาคอเลสเตอรอลมาด้วย พกมาด้วยค่ะ รอแป๊บหนึ่งพี่แดง หนูรอหม้อนี้แหละ เวลากินไม่อยากให้ใครเห็นหรอก กลัวเขารู้ว่ากินเยอะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณลุงน้อย ขอบคุณพี่อ่องนะ พี่อ่อง วันนี้หนูมีของสมมาพี่ด้วยนะ
โอ้ thank you ค่ะ
รับรอง you love it เพราะว่าจะให้เข้าวัดชุดขาว
จริงเดนึกว่าพระ
จริง จริง ชุดขาวเอามาให้
ชุดขาวมีเพียบแล้วนะ
น้องแมม ขอบคุณ ขอบคุณเจ้า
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 ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
ตึงวันนี้บ่าว
มาอู้มาแซว เป็นคนลำพูน
ข้าเจ้าบ่เลือกเอา
ไอ้บ่าวเจียงฮาย ชื่อแก้วมาลูน
รู้จักคำไหมว่าคำว่ามาลูนมันหมายถึงอะไร
ถามมาแล้วตอบให้หน่อยสิ
ถามพี่มิเลียม
อยากรู้อะ
มาลูนคืออะไร
คืออย่างเจ้า
ชื่อแก้วนั่นแหละ แต่ว่า
มาลูน
มาลูนนี่คือคน
มาทีหลัง
คนสุดท้าย
อ๋อ มาลูน
แก้วมาลูน
อ๋อ นี่เหรอ
มาลูนคือมาตามหลัง
มาตามหลังอะ มา
อ๋อ ชื่อแก้วมาลูน เพิ่งรู้นะเนี่ย
โอ้ ดูสิเนี่ย ดูนี่ ตัวนี้ใหญ่ที่สุด พี่ทึ่ง
สัพเพ
Is it like a lobster, huh?
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายเป็นของกินเด้อ อย่าให้มีเจ้า
ขอโทษเขาเลยเนี่ย บอกว่า เราก็เลยบอกว่า อ่ะ
ไอ้คำ ไอ้มูล ไอ้สม ไอ้มี
เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ก็เจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี ป้อแม่เปิ้นปูสลี อ๋อ หมายถึงว่าอันนี้พี่ก็ใส่เครื่องมันอีก ไปแล้วนะ ทานเยอะนะคะ ตามสบายนะคะ ตามสบายนะคะ
จะไปไหน
คะ จะไปกินข้าว
ไปที่อื่นไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องอยู่ด้วยกัน
เอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย Sorry นะทุกคน
This is so fresh.
I cannot eat that.
Why?
Too high cholesterol.
No ก็กิน
พี่แดงไม่ให้กินหัว
No มันไม่เป็นไร
พกยามาด้วย พกยามาด้วย ว้าว เขาชอบส้มตำเนาะ
ลุงน้อยจับพอดีเลย ชิมเบิ่ง
ดูถ้วยก็น่ารัก น่ารัก ดูถ้วย
ต้องใส่ลงไป เจ้าชิมเบิ่ง จับพอดี
ใครทำไม่อร่อยนะเนี่ย
สัมภาษณ์นะ มื้อเช้าอยู่วัดนะเกิดหยังขึ้น
เพราะว่าตอนแรกเราต้มปู
ป้า สัมภาษณ์นะ ตอนเช้าอยู่ที่วัดเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้เลย ขนลุกเลย
หนูไปรำพญานาคไง เพิ่นเห็น
อะไรออก
เพิ่นเห็น เพิ่นเห็น เพิ่นเห็น
แซ่บบ่ยาย
แซ่บแซ่บอีงอง
แต่บอก
จะมีโชค
แซ่บหลาย
มีโชค มีโชค มีลาภเนาะ นั่น น้องแหม่ม
ข้อยเอ้ย ก็บอกให้แม่บอกว่า ข้อยเอ้ยอยากกิน เออ เอ้ย ข้อยอยากกินเจ้าเด้อ เที่ยงคืนมันโทรไปหา บอกว่าข้อยอยากกินคอฟฟี่กับโผ โดนเปิดโปง
เดี๋ยวก่อนจะว่าอะไรขอปิดรายการก่อนนะ บ๊ายบาย ไปอันเกิมละ Thank you เจ้าภาพค่ะ